โคมไฟตั้งโต๊ะแบบนี้จะมีวิธีการตั้งเวลายังไงมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปดูที่ด้านหลังก่อนนะครับสำหรับปุ่มทางด้านหลังเครื่องนะครับ ปุ่มแรกตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนาฬิกานะครับ ส่วนปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ที่อยู่ตรงกลางนะครับ จะเอาไว้ปรับแต่งค่านาฬิกานั่นเองนะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่มโหมดนะครับ เอาไว้กดตั้งค่านาฬิกานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ให้มากดเปิดนาฬิกาที่ปุ่ม on นะครับ กดไป 1 ครั้งนะครับ นาฬิกาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้ไปกดที่ปุ่มโหมดนะครับ กดปุ่มโหมด 1 ครั้งนะครับ จะเป็นการเลือกรูปแบบก่อนนะครับ ว่าเราต้องการแบบ 24 ชั่วโมง หรือว่า 12 ชั่วโมง โดยการกดขึ้นกดลงนะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับ ให้มากดที่ปุ่มโหมดอีก 1 ครั้งนะครับ ที่หน่วยชั่วโมงไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เรากดขึ้นกดลงได้เลยนะครับ ผมเพื่อทำการตั้งเวลานั่นเองนะครับ ตอนนี้เวลาจริงนะครับ 19:03 น.นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น 19 นาฬิกานะครับ ส่วนหน่วยนาทีนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มโหมดนะครับ ไฟก็จะมากระพริบที่หน่วยนาทีนะครับ ให้เรากดขึ้นกดลงเพื่อตั้งเวลาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับการตั้งวันเดือนปีนะครับ ให้กดปุ่มโหมดนะครับ ไฟก็จะมากระพริบที่ปีนะครับ อันนี้เป็นคริสตศักราชนะครับ ปีนี้เป็นปี 2023 นะครับ ถ้าหากเราต้องการจะแก้นะครับ เราก็กดขึ้นกดลงได้เลยนะครับผม แล้วก็กดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมากระพริบที่เดือนนะครับ ตอนนี้เป็นเดือน 11 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าหากต้องการแก้ไขเดือนนะครับ ก็แค่กดขึ้นกดลงนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของวันที่นะครับ กดปุ่มโหมด1ครั้งนะครับ จะมากระพริบที่วันที่แบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ วันนี้เป็นวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 เดือน 11 นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มโหมดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ตั้งค่านาฬิกาแล้วก็วันเดือนปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวเลขด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นในส่วนของการวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับ ตรงนี้จะขึ้นมาอัตโนมัติให้เลยนะครับสำหรับโคมไฟรุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 สีเลยนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนสีของแสงไฟได้เลยนะครับ และแสงไฟตรงนี้นะครับ ยังสามารถปรับลดแสงได้ด้วยนะ โดยการกดค้างไว้นะครับ แสงสว่างก็จะ drop ลงไปนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการจะเพิ่มแสงสว่างนะครับ เราก็มาแตะค้างไว้ตรงนี้นะครับ แสงสว่างก็จะกลับเพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ และก็ยังมีพัดลมตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการใช้พัดลมนะครับ ก็มาแตะตรงนี้นะครับสำหรับแรงพัดลมนะครับ มีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ แตะไป 3 ครั้งนะครับสองข้างตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ปากกา ใส่ดินสอยางลบได้เลยนะครับ ส่วนที่ตัวไฟตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเงยได้นะครับ กางออกได้นะครับ เราต้องการมุมแบบไหนนะ เราจัดการได้เลยนะครับสำหรับโคมไฟตัวนี้นะ และโคมไฟตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นแบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม จะมีรูชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกเลยนะครับ หรือเราจะเสียบสายชาร์จแบตคาไว้ก็ได้นะครับ ผมก็เสียบคาไว้ตลอดเลยนะสำหรับวิธีการตั้งค่านาฬิกาของโคมไฟตั้งโต๊ะตัวนี้ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนท่านใดอยากได้โคมไฟสวยๆแบบนี้นะครับ แตะสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ